ขอโอกาสเพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ ค่ำคืนธรรมะรอบกองไฟกันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราได้มายังสถานที่ใหม่ เมื่อครู่นี้ ก็พยายามได้ ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็แผ่เมตตากัน ด้วยพระปริตรไป สั้นๆนะครับ พอได้ให้มี รูปแบบ เครื่องระลึกถึง บางคนบางท่านก็อาจจะใหม่ ใหม่ต่อ การเข้ามาในศาสนา ยังไม่รู้จักรูปแบบนะครับหลายๆอย่างก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป วันนี้เราได้อะไรกันบ้างครับ ความรู้ที่ได้นะฮะ ก็เป็นเรื่องของ พระวินัยบางส่วนนะครับ นะวันนี้เราได้ในเรื่องของ เกี่ยวกับ พืชต้นไม้เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้าของสดเขียวเนี่ยมีพระวินัย มีพระวินัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบัญญัติไว้แล้ว แสดงไว้แล้วบัญญัติไว้แล้ว เป็นสิกขาบทนะครับ เป็นสิกขาบท ก็คือจะมาตัดเอง หรือสั่งให้เขาตัดตรงๆด้วยคำพูดตรงๆ ไม่ได้นะครับ เช่นว่าจงตัดต้นไม้ต้นนี้ จงถางหญ้า บริเวณนี้ให้หน่อย อย่างเนี้ย สั่งแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับทำเองก็ไม่ได้ สั่งให้เขาทำโดยลักษณะคำพูดเช่นนี้ก็ไม่ได้ แต่เราสามารถใช้คำพูดที่ เรียกว่าเป็นกัปปิยโวหารได้นะครับ นั่นก็คือ คำพูดว่า ต้นไม้ต้นนี้มันกีดขวางหนทางเดินไม่สะดวกเลยโยม ช่วยดูพิจารณาตรงนี้ให้หน่อย จงรู้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันยื่นเกะกะหนทาง พูดในลักษณะทำนองนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ สมควรต่อพระวินัยไม่ผิดนะครับ แล้วก็เราได้ในเรื่องของ นอกจากเราไม่ได้ ตัด ไม่ได้เด็ดเองแล้ว มันยังมีอีก กรณีหนึ่งนะครับ ที่สามารถ ใกล้ตัวได้ก็คือ การผูกราวสำหรับพาดผ้าตากผ้าต่างๆเราเข้ามาอยู่ในสถานที่เช่นนี้ก็ต้องอาศัยต้นไม้ เป็นหลัก ในการผูกให้นะครับ อยู่ดีๆเราจะเอาเชือกไปผูกเลย ต้นไม้เขาก็มีความสดมีเปลือกมีสะเก็ดเขาอยู่เนี่ย นะถ้าการกระทำของเรา ไม่ ไม่ระวังนะครับ มันก็มีโอกาส มีโอกาสไม่สอดคล้องกับสิกขาบทได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นวิธีการก็อย่างนี้นะครับนี่ อาจจะเป็นผ้า เศษผ้าก็ได้ตรงที่เชือกมันจะพันรอบ เพราะเชือกเนี่ยมันเส้นเล็ก เวลาเรามัดเนี่ยมันรัดแน่นนะฮะ แล้วยิ่งเราเอาผ้าหนักๆไปพาดไปตากเนี่ย มันก็จะไปเกิดกรณีประทุษร้าย กิ่งไม้ต้นไม้นั้นได้นะครับ แรงรัดของเชือก ท่านก็บอกให้ทำแบบนี้นะครับเอาใบไม้ก็ได้ เอาไปรองไว้ ด้านที่มันเชือกจะเสียดสี นะครับเอาหลายๆใบหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีคิดนะครับ เมื่อเราได้วางใจว่าป้องกันแล้ว เราป้องกันในส่วนที่เรา พิจารณาแล้วว่าทำเช่นนี้เป็นการป้องกันแล้ว ต่อให้บางทีมันก็ไปขูดไปขีดก็ไม่ได้มีโทษอะไรนะครับ เพราะเจตนาเราไม่ได้มีการ ความตั้งใจจะไปให้ให้ไปขูดไปขีดแล้ว นะครับก็ดูที่เจตนา อันนี้ก็ถือเป็นความรู้นะฮะ ค่อยๆเรียนรู้ในส่วนนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ การไป สรงน้ำ การไปสรงน้ำใน ในสถานที่ ที่มันเป็นน้ำธรรมชาตินะครับเป็นบ่อเป็นบึงเป็น แม่น้ำลำคลองก็ดีนะฮะ อนุญาตสรงน้ำได้นะครับ พระพุทธเจ้าอนุญาตให้สรงน้ำได้ แต่ไม่อนุญาตเล่นน้ำ เล่นน้ำเนี่ยถ้าน้ำมันไม่ถึงตะตุ่ม ถ้าความลึกไม่ถึงตะตุ่มก็จะวางอาบัติ เบากว่าไว้อาบัติทุกกฎ แต่ถ้ามันถึงตะตุ่มขึ้นมาเนี่ยแค่จะเอาเท้าไปเหยียบเล่นแจะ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 อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี อาบัติเนื่องด้วยการเล่นน้ำ แต่ถ้าไปสรงน้ำอันนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยให้ระวังจิตใจ เวลาเราลงไปในน้ำในคลองอะไรพวกนี้ ต้องระวังจิตระวังใจดีๆอย่าไปให้จิตเล่นมันเกิดขึ้นนะครับ มุดก็ได้นะฮะมุดเป็นการล้างศีรษะ ล้างตัวก็ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ใส่ใจว่าเป็นการอาบการสง ไม่ใช่เป็นการไปเล่น เล่นในน้ำเอามือไปตบน้ำเล่นตีน้ำเล่นโยนก้อนหินใส่น้ำเล่น เป็นกิริยาเล่นทั้งนั้นนะครับไม่เหมาะไม่ควร ขึ้นชื่อว่าการเล่นก็ไม่ถูกต้องนะครับ นี่ก็ในส่วนของวินัยเราได้มา ในเรื่องของ อีกอันหนึ่งนะขุดดิน ขุดดินด้วยนะครับ การขุดดินก็ให้โยมเข้ามาช่วยทำให้การก่อกองไฟ กองไฟที่เราได้นั่งล้อมอยู่ตอนนี้นะครับกันยุงได้เนี่ย นะครับ ถ้าเป็น ภิกษุถามว่าภิกษุก่อกองไฟได้ไหม ก่อได้นะครับถ้าอยู่ในเตา ถ้ามันมีเตาดิน เตาดินหรือเตาแก๊สอันนี้พระไปจุดไปก่อได้ นะฮะ เอาตัวนี้ออกไปหน่อยเดี๋ยวเขาจะหลงทางเข้ามาแถวนี้ <coughs> สัตว์เลื้อยคลานเยอะหน่อยครับในป่าธรรมดา เขาก็อยู่ของเขา เออโยนเข้าไปในเต็นท์
ไม่ไม่ไม่ไปถึง ไม่รุ่น
ปิดซิปให้หน่อยเดี๋ยวยุงออก ยังไม่มีเพื่อนนอน นะครับ
เดี๋ยวเขาได้เป็นยาด้วย
จุดในเตานะฮะจุดได้จุดระบมบาตรได้นะครับ ก่อไฟอบยา ต้มน้ำย้อมได้นะครับถ้า ถ้าพื้นที่ที่เราจะก่อมันติดอยู่กับดิน ท่านดูนะครับถ้ามันติดอยู่กับดิน ดินนั้นมันก็อาจจะมีพวกพืช หรือว่าพวก สัตว์ นะฮะแต่ว่า ไม่มีพืชไม่มีสัตว์มีแต่ดินเฉยๆถ้ามันเป็นดินร่วนดินแท้นะครับ เราก็จะไปจุดไฟเผามันไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นพวกกองหินกองทรายก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะครับ แต่ถ้ามันเป็นดินร่วน หรือดินร่วนโดยมากไม่ใช่ร่วนทั้งหมดแต่ร่วนโดยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นดินต้องห้าม นะเราจะไป จุดไฟใส่ดินในที่ที่ไม่เคยมีกองไฟมาก่อนไม่ควรนะครับ วิธีการทำไง ก็ใช้กับปิยโวหารคุยกับโยม นะครับว่าถ้าตรงนี้มันมีกองไฟได้มันก็จะเป็นเรื่องดีนะกันยุงได้ เราพูดไปเปรยแบบนี้นะครับ เขาก็จะจุดไฟให้ ทีนี้ถ้ามันเป็นไฟมาแล้ว คือถ้ามันเคยเป็นกองไฟมาแล้ว ต่อมาภายหลังนะครับแม้ไฟนั้นจะดับแล้วเราก็จะก่อเองได้นะครับ ก่อเองก็ได้ ก่อกองไฟ นะทีนี้ไฟที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นไฟเปลว ไฟเปลวเนี่ยจะไปมุ่งผิงไม่ได้นะฮะ เวลาก่อเนี่ยมุ่งผิงไม่ได้ ภิกษุผิงไฟได้เหมือนกันน่ะแต่ต้องเป็น กรณีป่วยหรือว่าเป็นไฟแบบไฟถ่าน นะครับไฟถ่านที่มันไม่มีเปลวลุกอ่ะ อันนี้ก็ ผิงได้นะครับหน้าหนาวหนาว แต่ถ้าเป็นไฟมีเปลวเช่นนี้เนี่ยเราก็ก่อเอาแสง ไล่แมลงช่วยป้องกันพวก แมลงสัตว์ปีกพวกยุงเหลือบยุงได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นเกร็ดวินัยเล็กๆน้อยๆบางคนบางท่านนะฮะผมพูดนิดหนึ่งนะ เขาจะมองว่า เอ๊ะมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเองไม่ใช่หรือทำไมต้องไปยุ่งยากญาติโยมเขาด้วย ลำพังแต่เขาจะมาอุปถัมภ์ดูแล ใส่บาตรให้เราได้ขบฉันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่ารบกวนเขาก็มากอยู่แล้ว อะไรพอช่วยกันได้ทำไมไม่ช่วยกันเล่า ตัดยงตัดหญ้าดูแลให้มันสะอาดสะอ้าน นะก่อไฟก็ เรื่องแค่นี้เองต้องไปรบกวนญาติโยมเขาด้วย นะมันจะไม่เป็นการเบียดเบียนไปหรือเล็กๆน้อยๆแค่นี้เอง มันก็คิดได้นะครับ ก็สามารถคิดได้ แล้วก็ทำได้ด้วย แต่ว่ามันไม่ดีไงครับ นะถ้าเรา คือจะคิดจะทำมันก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวไปเนาะ แต่เราจะไปบอกว่ามันทำได้นะครับ เป็นความอ่อนแอหรือว่าเป็น เหตุการณ์เฉพาะหน้าส่วนตัวไป แต่อย่าไปบอกว่ามันทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าไปบอกว่ามันทำได้เนี่ย มันจะเป็นการไปล้าง ล้างพระธรรมวินัย นะพระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วเราก็มาช่วยกันล้างแล้วก็ไปบอกว่ามันทำได้ทำได้ทำได้ ถ้าเกิดแบบนี้กันมากๆเข้าจะเหลืออะไรล่ะครับทีนี้ หมด เดี๋ยวก็ค่อยไปล้างตรงนู้นค่อยไปล้างตรงนี้ ล้างไปล้างมาก็เป็นกลายเป็นวิธีการของพวกเรากันเองทั้งหมด นะมันได้ใจนะกิเลสเนี่ยความย่อหย่อนมักง่าย ถ้าเราได้ล้างส่วนนี้เดี๋ยวก็ส่วนนู้นก็จะล้างไปเรื่อยๆย่อหย่อนไปเรื่อยๆนี่แหละเป็นช่องทางแห่งความเสื่อม แห่งพระศาสนานะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ พอทำได้ครับ พอทำได้ แล้วคิดว่าถ้าเราตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจจริงๆเนี่ยนะครับ ตั้งใจที่จะ ประพฤติเอื้อเฟื้อ ในส่วนของพระธรรมวินัยแม้เล็กๆน้อยๆถ้าเรามีศรัทธาเราเห็นประโยชน์ที่จะประพฤติเอื้อเฟื้อเนี่ย ยังไงก็พออยู่ได้ครับ พออยู่ได้แน่นอน นะถ้าเราว่ากันตรงๆพูดคุยชี้แจง คนที่เขาเกิดศรัทธาเห็นประโยชน์ก็ต้องมี มีแล้วเขาก็จะมาช่วยอนุเคราะห์ เกื้อกูลให้พออยู่ได้เป็นไปได้ นะครับ อันนี้ก็ได้ไป สองสามเรื่องเนาะ เรื่องของเกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้า เรื่องของเกี่ยวกับการก่อกองไฟ การไปสรงน้ำ มองว่าเล็กน้อยมันก็เล็กน้อยได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ดีอย่างที่กล่าวว่า ถ้าบอกว่าเล็กน้อยแล้วก็ไปเที่ยวกัน นะ บอกว่าทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้ใจลื้อถอนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ตัดเบรกก่อนนะครับสำหรับ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของพระวินัย